ทำยังไงให้เล่นโหดครับ โอ้โห จูปิเตอร์ คำถามนี้เป็นคำถามที่ มันเป็นคำถามที่แบบกว้าง กว้างมากเลยนะ คำถามเนี้ย พี่ครับทำยังไงให้เล่นโหด คือแม่ง คำถามมันเป็นกว้างสุด แต่คำตอบมีคำตอบเดียวที่แม่งโคตรครอบคลุมสุดๆเลย ผมว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าคำตอบก็คืออะไร เล่นบ่อยๆ นี่คือ นี่คือคำตอบที่แบบเหมือนจะกวนตีนอะแต่ว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ย ทำยังไงให้เล่นเก่งครับทำยังไงให้เล่นโหด ต้องเล่นบ่อยๆ ต้องฝึกบ่อยๆ มันเหมือนกับว่าแบบ เฮ้ยทำยังไงให้เราเตะบอลเก่งๆวะ ก็ต้องไปเตะบอล ก็ต้องแบบสัมผัส สัมผัสบ่อยๆ ทำยังไงให้วิ่งเร็วขึ้น ก็ต้องวิ่ง ก็ต้องวิ่งบ่อยๆ ประมาณเนี้ย คือแบบ คือมัน มันเป็นคำตอบที่ make sense มาก แต่ผมมองว่าจูปิเตอร์ ถ้าเกิดจูปิเตอร์ถาม ทำยังไงให้เล่นโหด แล้วไปถามหลายๆคน ผมมองว่าจูปิเตอร์ก็คงได้คำตอบแบบนี้มา ซึ่งตัวผมไม่อยากให้คำตอบแบบนั้นไป เพราะว่า มันเหมือนเป็นการที่แบบ เฮ้ย เหมือนถามไปแล้วก็ไม่ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไงให้เล่นโหดวะ ก็เล่นบ่อยๆดิ มันจริงเว้ย แต่ว่า มันไม่ได้คำตอบ คือเขาเรียกอะไรวะ เอ้ย อย่างนี้กูถามใครก็ได้ <laughs> ถูกต้องไหม แต่ถ้าเกิดมาถามผม ผมจะตอบให้ฟัง เล่นยังไงให้เล่นเก่ง ผมอ้างอิงจากตัวผมแล้วกันนะ stat จากซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง ซีซั่นสาม ซีซั่นสี่ ซีซั่นห้า ซีซั่นหกของผม ผมเริ่มต้น คิว เดส ซีซั่นหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง คิว เดส นะ อันนี้ผม ผม ผมนับเป็นซีซั่นนะ ซีซั่นสองผมก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ซีซั่นสามผมแย่สุดๆเลย อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นิดๆ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หรือไม่ก็ หนึ่งจุดหนึ่งห้า คือแม่งแย่มาก แล้วพอมาซีซั่นสี่ ผมเริ่มที่จะ รู้สึกว่า เฮ้ย ตัวเองไม่ต้องแข็งแกร่งขึ้นว่ะ ตัวเองมันต้องเจ๋งขึ้น ผมเก็บ คิว เดส ได้ประมาณ สองจุด สองจุดห้า สองจุดหก มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็พอขึ้นซีซั่นห้า มันเป็นช่วงของโควิด ผมรวมทีมกับเพื่อน มีพี่เจน มีไนท์ มีทวิต มีซี มีหลายๆคนที่ผมเล่นกับ เล่นกับเพื่อน คือมันเล่นเป็นทีมไง คิว เดส ของผมไปจบที่ สามจุดเก้า กว่าๆ ก็ถือว่าเยอะนะ เป็นเล่น เป็น เป็นตัวเลขที่เยอะมาก แล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย แม่งก็โอเคอะ แล้วพอมาซีซั่นนี้ ไม่ไม่สิ ไม่ใช่สิ ซีซั่นสี่ประมาณ สาม สามนิดๆ แล้วก็ซีซั่นห้า ใช่ใช่ประมาณ สาม สามจุดเก้า กว่า สาม สามจุดเก้าสาม มั้ง อืม เพราะว่ามันเป็นช่วงของโควิด สี่กับห้ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อไง แล้วทุกคนเข้าฝักกันเลย แม่งโควิด ออกไปไหนอะ ออกไปกินข้าว นั่งเล่นเกม กินข้าว นั่งเล่นเกม นอน อะไรมาทำนองนี้ ส่วนซีซั่นนี้ ซีซั่นหก ส่วนใหญ่แล้วประมาณ หกสิบสี่สิบ ผมนั่งเล่นคนเดียว แล้วก็อีก สี่สิบ ที่เหลือคือเล่นกับเพื่อน คิวเดสผมตอนนี้ตกอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม กว่าๆ ผมไม่ได้จะมาอวด ผมไม่ได้จะมาโม้ ผมไม่ได้จะมาขิง แต่ว่านี่คือ ไทม์ไลน์ของผม เริ่มผมเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผมไต่เต้ามาถึง สาม ผมมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องของ คำว่าฟลุก ไม่ใช่ ไม่ใช่ของคำว่าแบบ เฮ้ย timing ดี ไม่ใช่ ผมมองว่า มันอยู่ที่การฝึกฝน การฝึกฝนล้วนล้วนล้วนเลย ทำยังไงให้เก่ง เล่นบ่อยๆ ฝึกฝน ฝึกอะไร อันนี้คือหนึ่งคำถามที่เป็นคำถามยอดฮิตมาก เหมือนเหมือนกับว่า เฮ้ยเตะบอลยังไงให้เก่งวะ เหมือนเราต้องมีครูอะหรือไม่ก็ต้องแบบมีไกด์ มี guideline แนะนำว่าเฮ้ย เราเดินเส้นทางเนี้ยถูกต้องไหม หรือเฮ้ยอีกเส้นทางหนึ่งมันถูกต้องกว่า หรือจริงๆเราควรที่จะเดินเตะฝุ่น แล้วก็หาทางเดินที่เราคิดว่ามันถูกต้องสำหรับเรา แต่มันอาจจะนานหน่อย เพราะว่าผมผมมองว่านะ การมี guideline อ่ะมันเหมือนมันเหมือนมันมีลูกศรอ่ะ ชี้ไปหาความสำเร็จให้ เฮ้ย เดินทางนี้ดิ อาจจะประสบความสำเร็จ แต่ก็อาจทางข้างหน้ามันก็อาจจะไม่ได้ตรงอย่างเดียว เราอาจต้องเฮ้ย เริ่มตรงมาได้แล้วว่ะอ่าต้องเบี่ยงซ้าย เบี่ยงขวา นี่คือสิ่งที่ผมเจอ ผมเอาเป็นเอาเอาตัวผมเหมือนกันนะ ผมไปดูสตรีมเมอร์ต่างชาติ <laughs> ซึ่งแน่นอนคนที่ผมชื่นชอบที่สุด โอโอกล้องสั่นคนที่ผมชื่นชอบที่สุดก็คือเอลสุเอสยูหรือทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วอ่ะว่าคือเทพเจ้าอ่ะเขาคือ the god อ่ะเขาคือ the legend เขาคือตำนานของ Apex Legends ผมย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเขา ตั้งแต่ตอนที่เขาเพิ่งลงคลิป Apex ครั้งแรกนะ ผมย้อนกลับไปดูว่า เฮ้ย ตั้งแต่วันเนี้ยวันวันแรกที่เขาเล่นเนี่ย ที่เขานั่งลงคลิปเนี่ย จนถึงวันที่เขา top form เนี่ย อะไรมันแตกต่าง มันมีอะไรที่อยู่ในตัวเขาบ้าง ผมไปนั่งดู ผมนั่งย้อนดูอันนี้คือแบบ มันไม่มีคน guideline ผมไง และอีกอย่างเอลสุเลิกเล่นไปแล้วด้วย ผมก็ต้องมานั่งหาวิธีเอาเอง เฮ้ย มันมันมันเป็นยังไงวะ ผมก็แบบนั่งดูนั่งดูนั่งดู แล้วแบบเฮ้ยมันมีช็อตช็อตหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันไม่ว้าวอ่ะ แต่คือ เฮ้ย มันเป็นธรรมดาของเขา แต่มันพิเศษสำหรับผม ก็คือแบบจังหวะที่เขายิง อย่างสมมติยิง Wingman สามนัดติดโดนสามนัดติด เฮ้ยทำไมเขาถึงทำได้วะ ผมก็ไปนั่งดูนั่งแบบ ผมนั่ง slow เลยนะทำยังไงวะ เฮ้ยจังหวะนี้มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ มันดูง่ายมากสำหรับเขา แต่มันยากมากสำหรับผม ก็ดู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 ไปดูมา จนมันเกิดจนเกิดมาเป็น Wingman ที่ผมพยายามที่จะเข้าใจมาตลอด ผมก็ได้เข้าใจ แต่ผมแค่เข้าใจนะอ่ะมันผมผมไม่ได้เก่งมาก แล้วถ้าถามถึงว่าเฮ้ย Wingman ยิงยังไง ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้ว เขาเรียกผมว่า Wingman อันนั้นคือผมเป็นคลิปที่ผมแชร์เทคนิคการสอน Wingman ล้วนๆเลย เฮ้ย Wingman ยิงยังไง Wingman ยิงยังไงให้ได้ ใช่ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อว่า ผมแม่งนั่งเตะฝุ่นอะแล้วก็หาเส้นทางตัวเองไปเรื่อยๆ จนที่ผมบอกผมเจอเอลสุแล้วผมก็ไปนั่ง นั่งดู live stream เขานั่ง interact กับเขาอะคือพยายามดูพยายามศึกษาหาจุดสังเกตที่ว่าเฮ้ยแม่งธรรมดาว่ะ มันดูธรรมดาสำหรับเขาแต่มันว้าวสำหรับเรา แล้วก็มานั่งทำพอทำได้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละ นี่คือสิ่งที่เราอาจจะขาดหายไป ใช่ส่วนฝึกฝนฝึกฝนยังไง เข้าเรื่องต่อผมนอกทะเลไปไกลเลย ฝึกฝนมีอยู่หลายแบบเว้ยให้ผมพูดซ้ำมันก็เหมือนผมเล่นเทปซ้ำอ่ะ การฝึกยิงปืน ทุกๆเกมเลยนะมันจะมีอยู่สองแบบคือฝึก flick <laughs> คือฝึก flick flick ยิง oh my god คือฝึก flick flick ยิงกับ tracking คำว่า flick ยิงหมายถึงอะไร flick ยิงก็หมายถึงแบบการสะบัดเมาส์เร็วๆอ่ะฟุบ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 ทุกเกมใช้หมดเว้ยทุกเกมใช้หมดจริงๆการสะบัดเมาส์เฮ้ย จังหวะที่แบบเฮ้ยเราเรายิงตัวหนึ่งอยู่แล้วพออีกตัวหนึ่งล้มปุ๊บเราโยกเมาส์อีกทีเราโยกเมาส์ไปหาไปหาศัตรูอีกตัวหนึ่งนี่เขาเรียกว่าการ flick flick หรือเปล่าวะเออไม่รู้ว่ะอย่างที่สองก็คือการ tracking tracking เป็นอะไรที่ยากมากซึ่งผมเกลียดมาก track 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 การ track คือการการตามตัวนึกออกปะสมมติแบบเฮ้ยศัตรูเดินไปทางขวาเราก็เดินไปทางขวาเดินไปทางซ้ายเราก็เดินไปทางซ้าย ไม่ใช่เดินดิเป้าเราต้องไปทางซ้ายคือนี่คือยากมากสองสองสิ่งนี้คือต้องฝึกถามว่าฝึกอย่างไรผมเคยทำคลิปสอน ไม่ใช่สอนสิผมเคยทำคลิปแชร์เทคนิค ไปมากๆไปมากแล้วยังไงก็สามารถไปดูได้ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ผมทำอ่ะมัน ทำจนเบื่อแล้วเห็นจนเบื่อแล้วผมเข้าใจผมก็เบื่อเหมือนกันผมทุกวันนี้ผมนั่งทำผมผมก็เบื่อเหมือนกัน สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะถ้าเกิดอยาก เก่ง อยากเก่งกว่ากว่าผมผมไม่ได้แบบเอาตัวผมเป็นบรรทัดฐานนะแต่ว่า ผมไม่รู้จะยกจะยกจะยกตัวอย่างใครก็คือแบบสมมติว่าเอ้ยอยากเก่งไม่อยากไม่อยากที่จะเรียนรู้แค่คลิปของผมคลิปเดียวแล้ว พิมพ์ใน YouTube เว้ยแม่งมีเต็มไปหมดเลย พิมพ์ไปว่า aim tip um, training aim practice aim Apex Legends ใน YouTube มีเต็มไปหมดทุกคนพยายามที่จะแชร์เทคนิคหรือแม้แต่จะโค้ชเราสอนเราทุกๆอย่างทุกคนแม่ง ต้องการอ่ะแล้วก็ใส่รายละเอียดทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีลงไปในคลิปเพราะว่าบางทีคน ที่เขาอะไรอ่ะ ทำทางด้านเนี้ยจริงๆอ่ะเขาจะต้องการคนติดตามจาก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 ทางนี้ไงแล้วมันจะเป็นคลิปที่ดูสมบูรณ์แบบมาก อย่างของผมอย่างเงี้ยผมคลิปผมแม่งกระโหลกกระโหลกกระโหลกโป้ง <laughs> ตอนนั้นทำแม่งก็แบบทุเรศมากอ่ะเออเป็นเป็นเป็นอะไรที่แบบทุเรศทุเรศจริงๆ ใช่ไปหาใน YouTube ฝึกอย่างนี้แล้วก็หัวข้อใหญ่อีกหัวข้อหนึ่งสำหรับการเล่น Apex นะทำไงให้เล่นโหด อันนี้ผมเจาะลึกมาที่ Apex แล้วนะ Apex เป็นเกมที่ มี movement อ่ะ ย้อนกลับไป พับ จี ย้อนกลับไป Fortnite ย้อนกลับไป Warzone Call of Duty นะ แม้แต่ Rainbow Six เกมพวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วจะเน้นความสามารถในการยิงเป็นหลัก ไม่ไม่นับ Fortnite นะ Fortnite แม่งเน้นบิวทุกเกมที่ผมกล่าวมา พับ จี Call of Duty Valorant อ่ะ Valorant อีกอันหนึ่ง สามเกมนี้เป็นเกมที่ เน้นการยิงแน่นอนแหละเกมยิงก็ต้องยิง แต่แม่งเน้นการยิงมากๆ แต่ Apex Legends เป็นเกมเร็ว เป็นเกมที่มี movement ในการเคลื่อนไหว ซึ่งสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยของเกมนี้คือ movement ซึ่ง movement ผมก็ได้สอนไปแล้ว มันเหมือนผมมานั่งขายคลิปอะแต่มันไม่ใช่เว้ย ผมไม่ได้ต้อง ผมไม่ได้จงใจจะขายคลิปเว้ย แต่ว่า movement guide Apex Legends ไปหาดูได้ใน playlist อืม ของของดีผมบอกให้อันนั้นผมตั้งใจทำมาก ใช่ ซึ่ง movement ที่ผมได้มา ผมก็ได้มาจากเอลสูนั่นแหละ ผมนั่งดูเขานั่งศึกษาในสิ่งที่เขาทำ แล้วก็เกิดมาเป็นคลิปของผม แล้วก็เกิดมาเป็นตัวผม จะบอกว่าแบบผมมีอาจารย์เป็นเอลสูก็ได้อะคือผมหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผมทำ ผมทำตามเขา เพราะผมเห็นว่ามันดี ผมเห็นว่าเฮ้ย มันทำให้เราไปได้ไกล มันทำให้เราพัฒนาไปได้อีก อืม ผมเจอเอลสูตอนประมาณสองสองถึงสามหมื่น sub อะตอนนั้นอะผมก็เฮ้ยไอ้ที่นี่แม่งเก่งจังวะ เฟี้ยวดีวะอืม ใช่ ก็ movement แต่ก็เหมือนเดิม ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่า เฮ้ย แม่งเอ้ย movement อะไรวะของมึงวะเบื่อแล้ว มึงแบบแม่งไม่ทำคลิปออกมาอีก อีก อีก อีกวะ movement เนี่ย กูฝึกจนเบื่อแล้ว พิมพ์ไปใน YouTube tip movement Apex Legends tip guide movement มีเว้ย มีจริงๆ ถ้าฝึกเท่าที่ผม แชร์ไปแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่พอยังไม่เก่งขึ้น ไปหาอย่างอื่นมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป อย่างของผมตอนนี้ผมก็ยังขาดหายไปอยู่ ไม่ใช่ว่าผม perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์บางจังหวะที่ผมปีนเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น mechanic ของเกมด้วยซ้ำที่ว่าเราไม่สามารถปีนไปได้ หรือแม้แต่ช่วงของ bug ของเกมที่พอปีนแล้วเราต้องอยู่นิ่งก่อน มันถึงจะ reset การปีนแล้วเราถึงจะปีนใหม่ได้ มันต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่เราเจอ อย่างของผมตอนนี้ผมต้องเก็บประสบการณ์ให้มันมากขึ้น มากขึ้น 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 มากขึ้นไปอีก ซึ่ง มันหาได้ตาม YouTube เว้ย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เพิ่งมาดูผมเป็นครั้งแรกแล้วก็แบบเฮ้ยไอพี่นี่แม่งเล่นนั่งเล่นแต่เกมหรอวะ ไม่ไม่ตัวผมได้แชร์ทิปเทคนิค ยิง movement เกี่ยวกับเกม Apex Legends คือผมแชร์มาทุกอย่าง แชร์ให้ให้หมดจริงๆผม คือผมเป็นคนชอบแบ่งปันอะ แล้วก็แบบเฮ้ยผมอยากสร้าง community ที่ เฮ้ยเราสามารถคุยกันได้เรื่องเกมอะไรเงี้ยเพราะว่าบางที แบบเอ้ยคน live stream ก็เยอะแล้วถูกต้องไหมล่ะอืมทำไงให้เราโดดเด่นล่ะเฟี้ยวไหมเท่ไหม movement ไหมเออ ก็เลยแบบ เกิดมาเป็นผม รู้จักช่องนี้เพราะคลิป movement <laughs> ขอบคุณขอบคุณเหนือครับผมครับนะครับฝันดีฝันดี over ที เอช ครับ อ่า ประมาณนี้คนที่คนที่ถามผมยังอยู่ปะวะ ขอโทษที่ผมเล่าเรื่องออกไปไกลทะเลมากแต่ว่า ผมอยากจะให้เห็นภาพจริงๆอ่ะลองเอาคลิปนี้ไปนั่งไปนอนฟังดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ คือแบบ เชื่อผมดิ ของทุกอย่างอะ สิ่งที่มันยากอะมัน มันได้มายากอยู่แล้วเว้ย เออมันก็จริงอะนะสิ่งที่ยากโอกาสจะได้มามันก็ยากอยู่แล้วแต่ว่า ผมให้ข้อคิดอย่างนึงแล้วกันอันนี้ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยคนอื่นทำได้ เราก็สามารถทำได้ มันมันเป็นเพียงแค่เกมอะนึกออกปะ ไม่ได้มีบรรทัดฐานเกี่ยวกับชีวิตของเราเลยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมาตรฐานชีวิตของเราจะเป็นยังไง เฮ้ย มันคือเกมระบบ mechanic ภายในเกมทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่างเราสามารถทำได้ เหมือนกับที่เขาทำเพราะมันแบบเขาไม่ได้พิเศษนี่เขาไม่ได้มีสามสิบสามอวัยวะนี่มันถึงผิวขนาดนี้ ไม่ไม่เขามีสามสิบสองอวัยวะเขามีเหมือนเราทั้งหมด แล้วสิ่งที่มันมาตีกรอบก็คือตัวเกมมันมาตีกรอบ เขาทำได้เราก็ทำได้ ใช่ จริงๆแค่นี้แหละ